ากค่ะ ขอบคุณค่ะ ผมยาวเร็วจัง ขอบคุณค่ะ แม่อวยพรวันเกิดให้หน่อย Happy Birthday ค่ะ แม่สวยมาก พี่เพชรมาจันทบุรีเมื่อไหร่ วันที่ 24 กุมภาค่ะ วันที่ 24 กุมภาค่ะ รออุดหนุนทุเรียนขอบคุณนะคะ แก้วน้ำเลิศมากขอบคุณค่ะ ช่องไหนช่องจริงครับแม่ช่องจริงมีทั้งหมด 5 ช่องค่ะ สวยมากเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีลูกกดชะค่ะ แฟนคลับชาวจันทร์รอแม่เวอร์ เอาดีๆ เลิศ เมื่อหัวค่ำทำไมไลฟ์ดับครับ มันตัดไปค่ะ เหมือนช่องทุเรียนบ้านฉันมันโดนเตือนนะคะก็เลยลงไลฟ์ค่ะ ลูกคุณหนูมาแล้วขอบคุณค่ะ เข้ามารับฝากเขาจงเข้าใจนะคะ เปิดการมองเห็นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ต่อผมปู่ผมย่าใช่ รับงานในวงการบันเทิงก็ต้องสวยนะคะ support นะคะ แม่พ่นอิงหน่อยค่ะ Hi everyone, I want to talk English with everyone. Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ โซจึงขอบคุณมากค่ะ เพชรว่ามันโป๊ไปไหมวะซีทูเกิน เรื่องราวดีๆ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับใจส้มเพื่อเปิดการมองเห็นกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ ชุดนี้แซ่บซื้อใหม่วันนี้แน่ๆ อ๋อเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าค่ะลูก สั่งทางชีอินมานานแล้วแต่เพิ่งมาถึง <coughs> เพิ่งมาส่งค่ะ เลิศ ต่อผมที่ไหนคะ Chereeya Bangkok ค่ะ ดูคลิปแม่ตั้งแต่ม.3 จนตอนนี้โตแล้ว เลิศ so expensive ต่อผมเท่าไหร่คะถ้าราคาจริงคือ 55,000 ค่ะ แต่พี่เพชรเป็น ambassador ต่อฟรีค่ะ พี่เพชรเป็น ambassador ของ Chereeya Bangkok ต่อฟรีค่ะ หุยขอบคุณลูกฮันเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Good evening นะคะฮันเตอร์ ขอบคุณลูกฮันเตอร์สำหรับเขาเรียกว่าอะไรนะพลุค่ะ ขอบคุณที่ support ค่ะ สวยจึ้งขอบคุณค่ะ ดูพี่เพชรตั้งแต่ Oh my god คอมเมนต์เร็วมาก I cannot reading, so sorry. Hi everyone, welcome to my channel นะคะทำไมวันนี้ชุดดูหรูหราหมาเห่า จริงเหรอคะ จริงๆ แอบโชว์ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเอานี้ปิดก่อนกำลังลดน้ำหนักอยู่หวังว่าจะไม่ว่ากันนะคะ เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ผมปู่ผมย่า เออ วันนี้อยู่บ้านเหรอคะ ใช่ค่ะ วันนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่คนเดียวเหรอคะ ใช่ อยู่ข้างล่างคนเดียวค่ะ พี่แฟมกับพี่ออย พี่แฟมอยู่ในห้องทำงาน พี่ออยอยู่บนบ้านค่ะ ว่าจะลงมาดูหนังสักเรื่อง แนะนำหนังเลิศเลิศ Netflix สักเรื่องได้ไหมคะ ดราม่าตัดคลิปเสร็จแล้วดราม่าอ่านเมนไม่ทันเร็วมากจริง อ่านไม่ทันจริง ๆ ค่ะ ขังแปดหนังโกยเถอะโยม ไม่เอาหนังไทยสิ เอาหนังฝรั่งธี่หยดดูแล้วค่ะ ขอหนังฝรั่งค่ะ ธี่หยด2ดูแล้วค่ะ365 Day โอเค หนังไทยหรือหนังฝรั่งคะ365 Day แป๊บแป๊บ1,000คนดูเลิศขอบคุณค่ะ แม่จะมาห้วยขวางอีกเมื่อไหร่ ยังไม่ทราบเลยค่ะ นี่คือแดงไหน นี่คือแดงไหน ก็แดงเพชรนี่แหละค่ะ พี่เพชรอยู่บ้านเจ้านายพี่เพชรค่ะ เจ้านายพี่เพชรค่ะ ชื่อว่าคุณออยค่ะ อย่าเรียกว่าคุณนายเลยอยู่บ้านผู้จัดการดาราค่ะ เข้ามาอยู่บ้าน Academy ค่ะ Do you want to do this? Do you want to do this? เพชรเอ็นเพชรแทงนะคะ พี่เพชรปังมากช่วงนี้ขอบพระคุณค่ะ The Turn Cool ไม่ไปล่าผู้หรอแม่วันนี้ 365 Day หนังฝรั่งสนุก มันตรงกับเรื่องยังไงนะ เดี๋ยวขอเปิดกันนะคะ 365 Day เหรอ หนังฝรั่งใช่ไหมคะ พิมพ์คำว่า 365 Day เลยใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะคะ Netflix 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 Accept
เฮ้ยตาลึก ครับ ทำอะไรอ่ะ ย่างกุ้งครับ
ค้นหา 365 Day 3อ๋อโอเค เจอแล้วค่ะ โอเค มันมี 365 วันกับอีก 365 วัน สรุปเรื่องไหนกันแน่วะ หรือว่ามันเรื่องเดียวกันวะ โอ้ยดาราโดนเตือนแล้วว่าขอออกแล้วเข้าใหม่นะคะ ใกล้ๆหน้าแล้วกัน มานอนเล่นเคปซีดไหมคะพี่เพชรเคปซีด อ๋อมันว่าบิวเหรอ ช่องทุเรียนแม่ปิวเหรอ7 วันลูก 7 วันแบบลูกคุณหนูค่ะ ทุเรียนดิฉันพูดไปหลายรอบแล้วนะคะแจ้งไปหลายรอบแล้วว่า ฉันออกเดินทางจากที่นี่วันที่23ถึงจันทบุรี24ค่ะ พี่เพชรว่าพี่เพชรพูดไปหลายรอบแล้วนะคะทุเรียนเริ่มขาย23 24นี้ค่ะ พุงออกค่ะอันนู้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้อ่ะจบสรุป โชว์นั่นก็ไม่ได้โชว์นี้ก็ไม่ได้โอ๊ย ดาราเหนื่อย นะคะพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าดาราจะได้ไปขอนแก่นกับพี่เฟิร์นหรือเปล่านะคะเดี๋ยว confirm อีกทีถ้าได้ไปก็ชาวขอนแก่นเจอกันนะคะ ผมแท้ไหมคะผมแท้ค่ะผมที่เอามาต่อคือผมแท้ 100% ค่ะ สวยไหมคะ แม่หน้าม้าปัดปัดหน่อยโอเค ปัดไปไหนเนาะ สวยไฮโซมากขอบคุณค่ะ งามมากวันนี้เรียบร้อยผู้ดีมากแดงไหนมันดูเลิศ ผมแม็กเองแม็กตัดให้พี่เพชรแม่กินยาหรือยังคะ กินยาอะไรเอ่ยดิฉันไม่ได้เป็นอะไรต้องกินยาทำไมคะแค่เสียงแหบ เสียงแหบเพราะแดกเหล้าเยอะ ต้องกินยาด้วยเหรอคะ แม่ไปฉีดโหนกมาหรือเปล่าคะไม่ได้ไปนะคะ อนาคตพี่เพชรได้ย้ายมาอยู่ บ้านที่กทมมีทีมงานพี่ออยคอยดูแล ปังแน่ๆขอบคุณค่ะ แม่สวยมากออร่าสุดๆขอบคุณค่ะ แม่สวยสมออร่าดาราขอบคุณค่ะ เจอตัวจริงที่รังสิตสวยเวอร์จริงๆแม่ขอบพระคุณค่ะ ทำยังไงให้สวยขึ้นคะ โบท็อกค่ะต่อผมค่ะ กินยาคุมค่ะ ฟิลเตอร์ค่ะ เจอตัวจริงพี่ขาวอันนี้ตอแหลและตัวจริงดิฉันผิวสีดำค่ะพักขาวค่ะตัวจริงแม่ผิวแทนค่ะ อันนี้ตอแหลอีบอกว่าเจอตัวจริงกูแล้วขาวนะคืออีพวกตอแหล เพราะว่าตัวจริงกูคือคนผิวสีแทนค่ะ เอาจริงๆแต่ก่อนผมเฉยแต่ก่อนเฉยๆเวอร์ทุกวันนี้ชีวิต so sad I have to do พี่เพชรทำให้ I so smile so run and I follow you ทุกคลิป Thank you so much แม่สวยดัง the sun แปลว่าพระอาทิตย์ สวัสดีคุณดิวธีรคุณทิวธีรวัตรค่ะ แม่ผมปู่ผมย่ามากๆขอบคุณค่ะ ทุกวันนี้ฉันติดดูเยเพชรขอบคุณค่ะ ในไลฟ์สวยกว่าตัวจริงใช่เพราะในไลฟ์ใส่ฟิลเตอร์ได้ตัวจริงใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ค่ะ get feel ไหมคะในไลฟ์สวยกว่าอยู่แล้วเพราะในไลฟ์ใส่ฟิลเตอร์ได้ตัวจริงมึงจะใส่ฟิลเตอร์ยังไงกูถามกูตอบกูหน่อยสิ ตัวจริงจะใส่ฟิลเตอร์ยังไงคะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ I look at you every day Pesci. How tall are you? I have 168 ค่ะ168เซนติเมตรค่ะ อยากให้แม่บอกฝันดีหนูหน่อย Good night แม่อย่ากินเยอะสุขภาพจะไม่ดี เราต้องมั่นเนาะ ได้ทีมใหม่อีกแล้วแม่ได้ดูโหนกระแสแต่ก่อนแอมไม่ค่อยโอเคกับพี่เพชร but today I'm love you มากๆ thank you so much ค่ะ เจ๊ก้องจะสาบแม่เพราะอะไรอ่ะอ่านไม่ทันอ่ะ สำเนียงรถเบอร์ขอบคุณค่ะ เจ๊ก้องจะสาบแม่เพราะแม่อะไรเจ๊ก้องจะสาบแม่เพราะแม่ไปพูดว่าตู้ทองเคลื่อนที่ กูเป็นคนตั้งฉายานี้ให้มันเองค่ะมันจะมาสาบกูทำไมคะ เจ๊ก้องทองเคลื่อนที่ฉายานี้เลิศจะตาย สำเนียงรถเวอร์ พี่เพชรพูดวลีรองเท้าพื้นแดงหน่อยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ รองเท้าพื้นแดงที่ฉันใฝ่ฝัน คิดเตียนลาบูตอง คิดเตียนลาบูตองคิดเตียนลาบูตอง คิดเตียนลาบูตอง ได้ไหมคะ ช่องหลักคือช่องเพชรซี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะอันนี้ช่องเอาไว้ไลฟ์สดแอปค่ะ ไลฟ์สดแอปหมายถึงว่าเอาไว้ไลฟ์สดคุยกับแฟนคลับค่ะ แต่ก่อนไม่ค่อยโอเค ดูพี่คลิปทุกคลิปขอบคุณที่ทำให้วันแย่ๆของหนูมีรอยยิ้มค่ะด้วยความยินดีค่ะ ขอบคุณน้องทิวนะคะสำหรับของขวัญค่ะ แม่ขอวลีเด็ดทำยังไงให้สวยเหมือนแม่คะ เลิศ อันนี้ตอบยากว่ะ แม่เหมือนนาโอมิแคมเบล แม่ตลกอะติดตามตั้งแต่ Social Cam so long time ขอบคุณมากๆนะคะนี่นะคะสวัสดีคุณปอนค่ะ พี่ออยนอนดูพี่เพชรอยู่บนบ้านค่ะ คิดยังไงกับข่าวราดน้ำร้อนคะมันจบแล้วนี่คะ รับกรรมไปแล้วนี่คะรับผลของการกระทำไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ จบไปแล้วค่ะ คิดยังไงมันก็คิดเหมือนทุกคนนะคะไม่เก๋คนแบบนี้ไม่เลิศ เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบไม่เลิศ พี่เพชรเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคะกูเป็นผู้หญิงค่ะ มีทุกอย่างเหมือนผู้หญิงค่ะยกเว้นงู support ทุกวันเลยค่ะแม่ขอบคุณค่ะ แม่มีกี่ช่อง5ช่องค่ะ เรื่องราวดีๆเวอร์ นะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เสื้อสีแดงสวยมากขอบคุณค่ะ พี่เพชรอายุเท่าไหร่44ค่ะ เดวิลสาวสาวเล็บแดง นาโอมิติดต่อพี่ไปเดินแบบยังคะค่ะกูอ้วนขนาดนี้จะมาติดต่ออะไรคะน้ำหนักขึ้นมาตั้ง5 โลพักติดต่อค่ะ แน่นอนตอนไหนวันนี้ขออนุญาตนอนเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้ดาราตื่นเช้ามากแล้วก็พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปขอนแก่นหรือเปล่าถ้าได้ไปขอนแก่นก็เดี๋ยวค่อยไปอัปเดตนะคะแต่ว่าคงคิดว่าคงไม่ได้ไปอ่ะคงตื่นสาย คุณปอนขอบคุณนะคะ เร็วๆนี้นะคะสติกเกอร์พูดได้ไหมวะสติกเกอร์บ้านเขียวของดิฉันจะเสร็จแล้วนะคะทุกคนฝากสนับสนุนด้วยนะคะราคาน่ารัก69 บาทค่ะ โอ๊ยพูดได้ไหมวะราคาน่ารัก69 บอค่ะ รออุดหนุนด้วยนะคะสติกเกอร์บ้านเขียวนะคะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์ละเดี๋ยวต้องถามคุณปอนนะคะ โอ้ย69ซื้อไปเถอะค่ะเอาไว้ส่งคุยกับเพื่อนๆเลิศๆเก๋ๆ นะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ แม่มาทำอะไรที่ขอนแก่นแม่น่าจะไป fight กับเซตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือเปล่าแม่ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะไปทำคอนเทนต์กับเซตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ไปกับกังนำค่ะ มีผลงานอะไรให้ติดตามไหมคะแม่ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะรอแค่ติดตามฉันไปขายทุเรียนก็พอส่วนงานรีวิวรับเสมอๆนะคะจะส่งไปให้รีวิวที่นี่หรือจะส่งไปให้รีวิวที่จันทบุรีก็ไม่ติดค่ะ นะคะแต่สิ่งที่อยากให้ support เลย วีเห็นวันนี้คนถามหาแม่ในไลฟ์พี่เฟิร์น เยอะมาก พี่เขาบอกว่าวันนี้กะจะมาไลฟ์แต่พี่ไปตอบผมถูกต้องค่ะ พี่ป๊อปเขาไม่ยอม PK กับใครเลยนะคะคุณป๊อปอาสยามเขาเป็นคนที่เชิดพอสมควรนะ ติดต่องานทานข้าวก็ไม่อ่านดิฉันว่าเขาเป็นคนที่เชิดพอสมควรนะเขาเป็นคนที่เขาไม่อยากได้เงินหรอดิฉันงงอ่ะ ถ้าเพชรกับป๊อปรวมกันรวมตัวกันเนี่ยคนดูเกือบ 5,000 แน่นอนแต่ป๊อปเขาไม่รับงานงงมาก เพชรก็งงนะคะเพราะอะไร เขาไม่รับงานร่วมกับคนอื่นเลยกูงงแล้วบอกกูจะรับแต่งานพระเอก รับงานพระเอกเท่านั้น กูงงเราได้เป็นพระเอกอย่างตอนนี้พระเอกกี่โมง รับบทตลกแบบกูก็ได้เนี่ยได้เงินทุกวันกูละงง พี่ทั้งให้ทีมงานทักไปบ้านเขียวทั้งทักส่วนตัว แอะทักไปให้ของขวัญนางในไลฟ์สดเวลานางไลฟ์ก็ไปให้ของขวัญนาง นางอ่ะขอบคุณคุณเพชรนะครับขอบคุณคุณเพชรนะครับแต่นางอ่ะไม่รู้ว่าดิฉันคือใครเขาจะขบอกว่าด้วยความที่นางเป็นเน็ตไอดอลรุ่นใหม่ ดิฉันเป็นเน็ตไอรุ่นเก่านางก็เลยไม่รู้จักดิฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าใจไหม นางอ่ะไม่รู้จักดิฉันแต่ว่าฉันน่ะรู้จักนางอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นดารารุ่นเก่าเนาะเขาก็ไม่ค่อยดูอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะแต่ follow แต่เด็กใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ รีวิวผมหน่อยครับภัทรบางกอกคุณคือใครคะ คุณเป็นใครคะ วันนี้เพชรได้ของขวัญเกือบ 4,000 บาทค่ะของขวัญบน TikTok ใช่ไหมคะเกือบ 4,000 คะแนนขอบคุณแฟนคลับค่ะ วันนี้มีแต่คนมา support นะคะได้เกือบ 4,000 คะแนนค่ะ แต่ยังได้อีกนะคะขออีกได้นะคะ รีวิวอะไรอะรีวิวผมที่ต่อมาอ๋อดีมากเลยค่ะต่อร้านนี้มา3 ครั้งแล้วค่ะ ดีทุกรอบค่ะ สวยทุกรอบแล้วก็ปมเล็กนอนสบายสระใดง่ายค่ะ สวยแต่น้อยกว่าฮันเตอร์เลิศ ดารา cover เสียงแม่เต็มเลยโอล่าสุดเยอะมากขอบคุณจริงๆค่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไง เจ๊เบียร์เล่น TikTok อะไรดิฉันไม่ทราบเลยค่ะไม่ได้ติดต่อกับน้องเข้ามาเป็นปีแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มาทันดูไลฟ์สดของพี่เลิศกดติดตามด้วยนะคะ ฝาก follow ด้วยนะคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ อยาก69กับพี่เพชรเลิศ ใครๆก็อยากกินงูเพชรเพชรก็งงเหมือนกันเพราะอะไร ไม่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วค่ะย้ายมาอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ ย้ายมาอยู่ปทุมธานีค่ะ เบอร์1รังสิตขอบคุณค่ะวันนี้หน้าม้าเลิศ วันนี้คนดู 1,500 แล้วแม่ดารามากขอบพระคุณค่ะขอบคุณ 1,500 ท่านนะคะ เวอร์ชันนี้น่ารักมากๆขอบคุณค่ะน้องพลอยสศิธร thank you so much for gift นะคะ ด่าหนูหน่อยค่ะหนูชื่อเพลงอีเพลงอีชั้นต่ำ อีไรค่า อีไม่เก๋แม่วันนี้สวยจึงขอบคุณค่ะ สวยมากเกินว่าทำไมมุมนี้กูเหมือนกระติกเพื่อนแตงโมจังเลยวะ ฮะ ทำไมมุมนี้กูเหมือนกระติกจังเลยวะ กูไม่อยากเหมือนนะ กูไม่อยากเหมือนนะคะ ตายแล้วตอนเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้เหมือนอีกระติกเวอร์ เหมือนจริงแม่ ประสาท สวยมากขอบพระคุณค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการเผาศพชื่อเลิศ เป็นสัปเหร่อใช่ไหมคะแต่ว่าตั้งชื่อให้มันดูเก๋ๆใช่ไหมคะจริงๆเป็นอาชีพสัปเหร่อแต่ตั้งชื่อให้มันเก๋ๆใช่ไหมคะ คนดู 1,800 ขอบคุณค่ะชุดนี้มันเลิศ นั่นกระติกนี่กระโถน ผมส่งคนพูด support หน่อยค่ะขอแรง support ก่อนค่ะให้ผู้ support ใจส้มยังไม่มาสักดวง ของขวัญไม่มีสักชิ้น กูเหนื่อยจะ support แล้ว support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เลิศ ขอบคุณค่ะ หมวกมาหมีมาต้องให้กระตุ้น support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ1 2 3 support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ได้ไหมคะ กูถามว่า support ได้ไหมคะ เลิศขอบคุณค่ะ โอ้ยกูเหนื่อย ขอบคุณที่รักกันค่ะขอบคุณที่ support น่ารักมากพวกคุณทำไมน่ารักจังวะ พวกคุณน่ารักจริงๆค่ะเพชรขอบคุณพวกคุณจริงๆค่ะ อุ้ยกุหลาบมาไม่หยุดหัวใจมาไม่หยุดใจส้มมาไม่หยุดพอหยุดแล้วกูเหนื่อย ขี้เกียจขอบคุณหยุดการส่ง ขี้เกียจขอบคุณแล้วค่ะเมื่อยปากหยุด เพชรบอกให้หยุด กูบอกให้หยุดเหมือนกูยิ่งยุ หยุด หยุด หลักไม่ต้องการหยุด คุณหมิวหยุด คุณคิดตาหยุด คุณนัทหยุดคุณปุยนุ่นหยุดหยุด Stop stop I wanna say stop okay stop send me gift stop หยุดกูบอกให้หยุดยิ่งยุยิ่งหยุดยิ่งยุ หยุด ไม่ใช่ส้มหยุดนะครับเพชรบอกให้หยุด คุณปั่นเงินหยุดหยุดอ๋อกูไม่พูดแล้วทั้งนั้นแล้วแต่พวกมึงเถอะจะให้ก็ให้มา เติมฟิลได้ไหมคะต่อเนื่องยั่วๆเติมฟิลได้ไหมคะ เพชรขอไปโอ้เนี่ยมันจะโป๊ตรงนี้แหละไม่เลิศเลยอ่ะ เพชรขอเติมฟิลก่อนได้ไหมคะ โอ้ยกูเบื่อว่ะ Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support เบียร์ support น้ำแข็งผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ support โซดาแสงโสมผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พิมพ์ว่าได้หรือไม่ได้ค่ะ ให้ของขวัญเพชรเพชรเดี๋ยวไปแลกเองกูแลกไปซื้อแสงโสมได้ไหมคะ ได้เลิศ